และมีการแสดงความคิดเห็นที่ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะ กูจะใช้คำนะ ลำเอียง <laughs> ลำเอียงด้วยลำเอียง ค่อนข้างจะลำเอียง นะ นะลำเอียง โดยที่จริงๆแล้วคุณ ไม่ได้เคยมีคุณไม่เคยมีแนวทางในการวิพากษ์วิจารณ์คดีอย่างนี้มาก่อนเลย นะครับ ก็ตีความเอา หนึ่ง คอนเทนต์หลัก คอนเทนต์หลักที่เขาเคยไลฟ์สด ยอดตกก็คือหมายความว่าไม่ค่อยมีคนมาดูหรือมีความสนใจเท่าไหร่แล้ว สอง นะครับ หรือจะเป็นการเดิมพันครั้งสุดท้ายหมายความว่า ถ้า จัดคอนเทนต์หรือมีการไลฟ์สดในลักษณะแบบนี้แล้ว เอฟ ซี ชอบ ทำให้ยอดเขาดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนแนวมาวิเคราะห์แบบนี้เพราะอะไรครับเพราะถ้าเขาไม่ทำแบบนี้ รายได้เขาหาย หรืออาจจะน้อยลง นะครับ นะยิ่ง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 ปล่อยนานๆเข้ายิ่งน้อยลงแต่มันเป็นความเสี่ยง เสี่ยงอะไรครับ คุณอย่าลืมนะครับว่าช่องนี้เป็นช่องที่ เอ่อ เป็นช่องที่มี เอฟ ซี มากแล้วก็มีความคิด ที่อยากจะให้ช่องนี้ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องคดีก็มี หรือชอบในความเป็นตัวตนในความน่ารักของเขาก็มี แต่พอมาแตะเรื่องคดีปั๊บ มันกลายเป็นความแปดเปื้อน ภาษาเขาเรียกแปดเปื้อน นะครับมันเป็นความแปดเปื้อนคือ เอ่อพูดดีก็ดีไปพูดไม่ดีก็เป็นผลกระทบกลับไปอย่างที่ตอนนี้มี YouTube หลายๆช่องออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าการไลฟ์สดของเขา ไร้กลืนบ้าง การไลฟ์สดของเขาเป็นการเอาใจบ้าง การไลฟ์สดของเขาเป็นการอ่า เป็นการ หาหาเรื่องพูดเพื่อเอาตัวรอดบ้างคือหมายถึงว่าต้องการ กระเตื้องกระเตื้องยอดวิว มันมีทั้งผลเสียผลลบผลเสียผลได้ครับ ไอ้ได้ก็คืออะไรครับ ได้ก็คือการที่ มีคนรักในตัวจอรอก็ อยากจะมานั่งฟังแต่ผลลบก็คือ ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยหรือ เอฟ ซี ที่เขายังอยากให้อยู่ตรงกลาง คำว่าตรงกลางยังคงมีเสมอ หรือ เอฟ ซี นะครับ หรือ เอฟ ซี ของมดเองซึ่งไม่อยากให้มดมายุ่งเกี่ยวกับคดี อาจจะถอนการติดตามไปหรืออาจจะไม่เห็นด้วย กับสไตล์การไลฟ์สดแบบนี้ ผมผมใช้คำว่าเป็นความเสี่ยง ผมจึงใช้คำว่าเป็นความเสี่ยงครับ ปกติคุณจะไม่ค่อยมาเข้าข้างใครเลยแบบนี้แต่ตอนนี้คุณออกแนวเข้าข้าง ถามว่าผิดไหม มันก็ไม่ผิดหรอกมันเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณ นะเพียงแต่ว่า ผมมองว่ามันทำมันเป็นความเสี่ยงเฉยๆ สำหรับผมแล้วมันมองแล้วมันเป็นความเสี่ยง นะเป็นความเสี่ยง นะครับเป็นความเสี่ยงที่ เขาอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้ นะครับ นะอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้แต่กูดิ้นเพื่อเอาตัวรอดก่อนคือยอดวิวมันตกรายได้มันน้อยลง นะครับเงินมันน้อยลงก็เลยอยากจะตีกระแสมันกลับขึ้นมาจึงพยายามมาวิจารณ์เรื่องนี้แต่บังเอิญบังเอิญ คุณไม่ได้มี พื้นฐาน คุณไม่ได้มีพื้นฐานคุณไม่ได้มีพื้นฐานตรงนี้ คุณไม่ได้มีพื้นฐานในเรื่องของการความรู้ด้านกฎหมายที่จะมาพูด คุณอาจจะเป็นคนเรียนหนังสือสูงแต่วิธีการพูดของคุณในทางกฎหมายคุณยังคงหลงประเด็น คุณไม่ใช่นักกฎหมายคุณยังคงหลงประเด็นทำไมผมจึงพูดอย่างนี้ครับ ทุกท่านครับต้องกดไลค์นะฮะเพราะตอนนี้มันห่างกันครึ่งๆเสียวนะฮะผมเสียวนะฮะฝากกดไลค์ สักสี่ร้อยครับพี่น้องครับตอนนี้มันสองร้อยกว่า ขอสักสี่ร้อยตอนนี้มันห้าร้อยกว่า ผู้เข้าชม กรณีที่คุณมีการวิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องของ สุนัข เดินตามสุนัขไปเสียชีวิต หรือมีการ สุนัขพาไปเสียชีวิตอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ ผมพูดตรงๆนะ คุณไม่ได้ไปดูบริบทเลยว่าเด็กนอนยังไงท่าไหน ถ้าผมจำไม่ผิด เด็ก เเหมือนกับถูกถอดเสื้อผ้าวางนอนอยู่ใช่ไหมครับ และร่างกายเหมือนกับจะมีการชำระล้างร่างกายอยู่ มีการจัดท่านอนอ่ะพูดง่ายๆนะครับ นะมีการจัดท่านอนนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นการที่เด็กคนหนึ่งจะเดินตามสุนัขขึ้นไปตายเนี่ย กิริยาอาการหรือสภาพร่างกายมันไม่น่าจะเป็นแบบนี้ มันฟันธงได้อยู่แล้วว่ามีคนพาขึ้นไปแล้วไปวางไว้อย่างนั้น นะครับ นะฮะมีคนทำแล้วพาขึ้นไปวางอย่างนั้นไม่ใช่การเดินตามหมาแน่นอน ให้ตายเถอะโรบิน นอนคิดตะแคงคิดตีลังกาคิด มันไม่มีเหตุอะไรที่จะต้องเดินตามหมาขึ้นไปตายข้างบน ถ้าเราพูดจากสามัญสำนึกความเป็นพ่อแม่ พูดสามัญสำนึกจากการเป็นบุคคลธรรมดา เด็ก นะครับหิวข้าวต้องเดินทางกลับมาที่บ้าน เด็กถ้าหิวข้าวจะเดินทางกลับบ้าน เดินลงมาไม่ได้เดินขึ้นไป นะครับ โดยเฉพาะ การที่คุณไปบอกว่าเด็กมีโอกาสที่จะเดินตามหมาขึ้นไปตอนนั้นเอาละเป็นสมมติสมมติฐาน สมมติฐาน แต่เป็นสมมติฐานที่ห่วยมาก สำหรับผมนะ เป็นสมมติฐานที่ไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่ห่วยมาก ผมให้คะแนนกับกรณีมีคนทำร้าย หรือพรากไปจนเสียชีวิตและมีการอุ้มไปอำพรางข้างบน เด็กจะตัดผมตัวเองทำไม เด็กจะตัดผมตัวเองสวัสดีคุณแม็กครับสู้ครั้งสุดท้ายหรือจะเป็นการ สู้ครั้งสุดท้ายอย่างที่ผมพูดนี่แหละครับ คือถ้ารอบนี้ดิ้นจากเบาะนี้ไม่หลุดยอดก็จะตกไปจนกระทั่งคุมไม่อยู่เหมือนเลือดไหล เลือดจะไหลไม่หยุด เด็กจะถอดเสื้อตัวเองทำไม ในยาในเวลากลางค่ำกลางคืน หนาวก็หนาว แต่เด็กถูกถอดเสื้อผ้าวางวางจัดวาง มีได้ข่าวว่าผลชันสูตรเหมือนกับมีการชำระล้างร่างกาย เอาน้ำที่ไหนไปอาบ อย่าบอกนะฝนตกทั้งคืนอย่าพูดนะ นะครับ รองเท้ารอยเท้าต่างๆไม่มีรอยเปื้อนอะไรเลย นะฮะ เพราะฉะนั้นทุกท่านครับวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้การวิพากษ์วิจารณ์ของเขาเกิดความเสี่ยงมาก ผลชันสูตร แม้จะไม่ปรากฏการทำร้ายร่างกายแต่ก็ไม่ได้เป็นการพิสูจน์ว่าไม่มีการพราก มันไม่ใช่การพิสูจน์ว่าไม่ได้มีการพรากผู้เยาว์นะครับ นะฮะ เด็กตัดผมตัวเองทำไมและอุปกรณ์การตัดอยู่ไหนลักษณะตัดไม่ใช่กรรไกรซะด้วยนะ คุณเคยคิด องค์ประกอบรอบๆดิคุณลองคิดตามองค์ประกอบรอบๆอย่าพุ่งเป้าไปตามที่ทนายเจ้าของเรื่องเขาพูด ทนายเจ้าของเรื่องเขาพูดคุณก็เลยเคลิ้มเลย นะฮะ นะครับ ตอนเด็กหายผมยังไม่ได้โดนตัดนะครับ และคุณพยายามจะไปเอาหนังเก่าก็คือหนังของ ทีมงานนักกฎหมายมาพูดซ้ำ ซึ่งประเด็นการต่อสู้ครั้งแรกคือการ ยืนยันถิ่นที่อยู่ไม่ได้สู้เรื่องหมา หมาน่ะมาทีหลัง เพราะว่ามีความรู้สึกว่าสู้เรื่องถิ่นที่อยู่ไม่ไหวแล้วจึงเบี่ยงเบน จึงเบี่ยงเบนไปเรื่องของหมา นะครับคุณถามนักกฎหมายหลายๆคนสิครับเวลาเราตั้งธงกับศาลว่า เราจะสู้เรื่องถิ่นที่อยู่ เราก็ต้องสืบเรื่องถิ่นที่อยู่ไม่ใช่ไปสืบเรื่องการทำครับ ไม่ใช่ไปสืบเรื่องการทำกับข้าวไม่ใช่ไปสืบเรื่องของการพาหมาไปนู่นไปนี่ คุณต้องยืนยันถิ่นที่อยู่โดยการหาพยานหลักฐาน ว่าวันเวลานอนนั้นคุณอยู่ที่ไหน วันเวลานอนนั้นคุณอยู่ที่ไหน คุณตอบได้ไหมล่ะ